ทำยังไงดี หิวยามดึกแบบนี้อ้วนแน่นอนค่ะ มาดูวิธีแก้กันค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อนๆ4 ทุ่มปุ๊บต้องนอน นอนก่อน4 ทุ่มนะคะ มันจะเป็นการฝึกให้ร่างกายรู้ว่าเราจะไม่นอนเกินนะ เราจะนอนเวลานี้ แล้วมันจะทำให้ร่างกายคุ้นชินและดีขึ้นค่ะ ข้อที่2 เพื่อนๆต้องงดเลื่อนฟีดดูมือถือโซเชียลทุกอย่างนะจ๊ะ แล้วก็แม้กระทั่งหนังหรือซีรีส์เกี่ยวกับอาหารงดนะจ๊ะ เลิกดูก่อนนอนนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เราเกิดกิเลสแล้วเราก็อยากกินแล้วเราก็จะลุกไปกิน ไม่ก็โทรสั่งเลย เดี๋ยวนี้มันง่ายมาก ข้อที่3 หิวปุ๊บลุกไปแปรงฟัน การแปรงฟันจะทำให้เรารู้ว่านี่คือเวลานอน เราจะไม่มีทางกินอีกแล้ว มันคือยุติการกินแล้วเรียบร้อย ต่อมานะคะ ข้อที่4ไม่ work อีก หิวปุ๊บลุกไปดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำเปล่านะ อย่าไปกินน้ำอื่นนะ ดื่มน้ำเปล่า น้ำเปล่าช่วยให้เราหายหิวได้แล้วก็ช่วยลดความอ้วนได้ ข้อ 5 มาลองดูสิว่ายังหิวอีก ทีนี้มองไปรอบๆสิคะ เพื่อนๆกักตุนของกินอะไรไว้ในบ้านหรือเปล่า หรืออาหารขนม ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันผิดมากๆเลย ต้องอย่ากักของกินเอาไว้ในบ้านเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะแบบหายห่วง เฮ้ยกูมีของกินอยู่ในบ้านนี่ว่า กูหิวกูลุกไปกินเลย มันไม่ใช่นะจ๊ะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 ข้อนี้ ลองดูซิเพื่อนๆทำหรือเปล่า วันนี้เราทานอาหารครบหรือเปล่าคะ3 มื้อ ครบ 5 หมู่หรือเปล่า หรือมื้อเย็นเราอดหรือว่ามื้อเย็นเรากินไปนิดเดียว การที่เราทานไม่ครบและทานไม่ตรงเวลานะคะ มันจะทำให้เราหิวแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ มันให้เราทำให้เรานอนไม่หลับเพราะร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน งั้นต้องทานอาหารตรงเวลาละครบ3 มื้อนะจ๊ะ ข้อต่อมาข้อที่ 7 ดูสิคะว่าเพื่อนๆน่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เราตั้งปณิธานไว้ว่าไม่กินคือไม่กิน มันต้องไม่กินจริงๆ ถ้าเราไปกินปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอเราไม่กินแล้วเราบอกว่าเราบอกไม่กินแล้วเราไปกิน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปกินเรื่อยๆ มันก็จะเป็น mindset ที่ผิด แล้วเราร่างกายมันจะจดจำว่า เฮ้ย กูพูดแล้วกูทำตรงกันข้าม แล้วกูก็ไปทำ มันก็เลย ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะ อย่างเราให้มี movement ทำออกกำลังกาย 3 ครั้งทีต่ออาทิตย์ก็หมายถึงว่าอาจจะทำไม่ทำทุกวันก็ไปทำวันวันเว้นวันหรือว่า 3 วันทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยให้ร่างกายรู้สึกมี movement นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่มี feeling ที่จะหิวตอนกลางคืนแล้ว หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ ถ้าไงก็ฝากกดหัวใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Healthy with Chuti.